ต้องมีอีเมลก่อนเลยนะคะ เราก็กรอกอีเมลของเราลงไปนะคะค่ะ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ ก็จะมาทำการคลิกแล้วก็ continue นะคะ ก็จะเป็นคำถามแบบ beginner ทั่วไปนะคะคุณเพิ่งเริ่มใช่ไหมเอ่ย หรือว่าคุณมีร้านค้าออนไลน์อยู่แล้วนะคะเราก็จะเลือกเป็นแบบเพิ่งจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ก็อันนี้ก็ next ไปเลยนะคะ ใครมีร้านก็จะกดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้พิมพ์ก็จะเลือกแบบเราไม่มีร้านอะไรเลยนะคะอ่ะก็ next ไปนะคะ เนี่ยอยากขายแบบไหนหรือจะไปขายที่ไหนเป็นหลักเนาะ พิมพ์ก็จะติ๊กว่าแบบพิมพ์ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใครที่จะไปขายที่ไหนเป็นหลักก็ติ๊กได้เลยนะคะ แต่ว่าพิมพ์จะบอกว่าแบบเรา beginner เลยนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะ แล้วก็กด next ไปนะคะ อะไรที่คุณจะเริ่มขายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเขามีอะไรบ้างแบบเด่นๆเลยนะคะ Product นะคะ ฉันเนี่ยไปซื้อ Product มานะคะ หรือว่าฉันเนี่ยทำ Product ขายด้วยตัวของฉันเอง แบบที่หนึ่งนะคะ ฉันขาย Product ที่ฉันไปซื้อมานะคะ แล้วเอามาขายต่อ หรือฉันทำ Product ขึ้นมาเอง แล้วก็นำไปขาย ต่อไปเป็น Product แบบ Drop Shipping Product นะคะ Drop Shipping Product นะคะ อันนี้ก็คืออถ้าถ้าคุณขาย Product ที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของและไม่ได้ส่งเองนะ อันนี้ก็จะเรียกว่า Drop Shipping นะคะอ่ะอันนี้เขาก็มี Service มี Connection ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็น Print on Demand หรือว่า POD Product นะคะ นั่นก็คือเราออกแบบดีไซน์ แล้วก็เอาดีไซน์ของเราเนี่ยไปใส่บนอ่า print นะคะ print บนสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแก้วน้ำปลอกหมอนปลอกผ้าห่มอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ย print on demand เนี่ยก็จะปริ้นจากโรงงานไม่ใช่เรา แต่เราเป็นคนเจ้าของแบรนด์ออกแบบลายโลโก้ลายรูปภาพเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ใช่คนปริ้นเองนะคะ ถ้าเราปริ้นเองเนี่ยจะเป็นตัวด้านบนนี้นะคะ จะเป็น make myself นะคะ ก็จะเป็นปริ้นเองด้วยทำลายเองปริ้นเองมีเครื่องปริ้นเองจะเป็นด้านบนนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น print on demand เนี่ยก็คือเราอาจจะใช้อาจจะนะ อาจจะส่วนใหญ่แล้วอาจจะใช้ warehouse print ให้เราแล้วก็ส่งให้เราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น print on demand แล้วทาง Shopify เองก็มี connection อยู่ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็น digital product จะเป็น digital art นะคะ เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ ที นะคะ แล้วก็ music เพลงต่างๆ เนี่ย หรือจะเป็นคอร์สอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ Shopify ได้นะคะ อันนี้เขาก็มี connect เหมือนกันนะ กับหลายแอปพลิเคชันเลยนะ ที่คุณสามารถที่จะขายสินค้าเหล่านี้ได้นะคะ ต่อไปเป็น Service อ่ะเดี๋ยวพิมพ์เมื่อกี้พิมพ์อ่ะขอ Digital Product นะคะ เป็นเป็นไฟล์ เป็นพวกไฟล์อะไรต่างๆ ต่อไป Service นะคะ ตัว Service เนี่ยก็จะรวมคอร์สเหมือนที่พิมพ์บอกจะเป็นพวก coaching อะไรต่างๆเนี่ย คุณก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Service หรือแม้จะเป็นอ่าอ่า Freelance อะไรอย่างงี้ก็เรียก Service ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์เหมือนเป็นหน้าเพจอะไรอย่างงี้เนาะตัวนี้ก็มีแอปพลิเคชันสำหรับการทำคอร์สหรือว่าทำ coaching หรือว่าทำพวก Membership อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ Shopify ก็มีอยู่ด้วยในนี้นะคะ ส่วนเรานะคะ ถ้าเรายังไม่มียังไม่รู้อะไรเราก็แบบไม่รู้เดี๋ยวฉันจะดีไซน์ในอนาคตนะคะอ่ะก็พิมพ์ก็กดเลื่อนไปนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็ what would you like นะคะ to name your store นะคะ อยากจะตั้งชื่อ store ของคุณว่าอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ลองเลือกมาเป็นพิมพ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเป็นพิมพ์นะคะ digital digital shop อ่ะ คือยังไม่รู้หรอก แต่ว่าอาจจะไปเปลี่ยนในอนาคตก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อโดเมนที่อาจจะโชว์ไม่ใช่โดเมนของเรานะคะ เป็นโดเมนที่สมมุติมานะคะ ที่เวลาสมมุติเรายังไม่มีโดเมนเป็นของตัวเองเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นพิมพ์ blah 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 dot my shopify dot com นะคะ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์หรือว่าซื้อโดเมนนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะ จะถามว่ามันมัน fix ไหมในในอนาคตก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โอเคนะ แล้วก็เป็นพิมพ์ Digital Shop นะคะ แล้วก็ next ไปเนาะ อ่ะเลือกเลือกประเทศของคุณอันนี้เลือกตามความเป็นจริงไปเลยนะคะ อย่ามาเออฉันอยู่ประเทศนี้เดี๋ยวฉันจะไปเลือกประเทศไทยนะไม่ต้องนะคะ เลือกประเทศที่เราอยู่นะตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นนะแต่นะตอนที่ตอนที่เราใช้เอ่อพวกแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ แล้วก็สมัครแล้วก็อยู่ในประเทศนั้นมี Account บัญชงบัญชีที่เราส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในประเทศนั้นนะก็ควรตั้งเป็นประเทศนั้นไว้ข้างต้นนะคะ local หรือว่าเอ่อหรือว่าคุณจะขายที่ไหนหรือคุณส่งของเองอะ่ะเออคุณก็จะต้องใช้ที่อยู่ปัจจุบันของคุณนะ อืมโอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ password ที่คุณจะกำหนดนะคะอ่ะก็กำหนด password จะเปลี่ยน password ไหมหรือจะใช้ password เดิมนะ โอเค พิมพ์ก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ ต่อไปนะก็จะมีเลขนะคะที่จะขึ้นมาเนาะจะอยู่ในอีเมลนะคะอ่ะเราก็กรอกเพื่อยืนยันตัวตนนั่นแหละนะคะ เรียบร้อยนะคะอ่ะก็กรอกเลขที่ได้มาจากในอีเมลนะคะห้าโอเค แล้วก็ล็อกอินค่ะ เขาบอกว่านะคะให้ review your security setting นะคะ ก็ดูนะคะ confirm เรียบร้อย จะได้หลังบ้านนะคะ หลังบ้านหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ก็จะมี Shopify นะคะอ่าตรงโลโก้ด้านซ้ายตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะที่บอกว่าเราเนี่ยจะใช้งานนะคะได้ฟรีจนถึงวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ก็คือฟรีเราไม่ต้องเอ่อ setting payment อะไรเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราสามารถที่จะต่อนะคะเอ่อ extend นะคะกับ Shopify นะ แค่เดือนละ หนึ่ง ยูโรเท่านั้นนะคะ ใน สาม เดือนแรกนะคะ ใน สาม เดือนแรกนั่นก็หมายถึงใน สาม เดือนน่ะเราจะจ่ายทั้งหมดเลยทั้งหมดใน สาม เดือนก็ประมาณ สาม ยูโร ซึ่งถูกมากๆ ใน สาม เดือนคือมี เก้าสิบ วันอ่ะทุกคน คุณจะเริ่ม บิว แล้วคุณจะดูว่าคุณจะขายของได้ไหม คุณจะสามารถผลิตสินค้าขึ้นมา แล้วคุณสามารถทำ marketing แล้วมี income ได้ไหม มันยากหรือเปล่า การดูแลเว็บไซต์เอง การทำออนไลน์ การเปิดร้านค้าออนไลน์ด้วยตัวเอง แล้วขายของไปทั่วโลกเนี่ย มันยากหรือเปล่าใน สาม เดือน แล้วจ่ายแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถูกมากๆทุกคน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอ ใครยังไม่ได้ไปสมัครไปสมัครเลยนะคะ ไปสมัครเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปสมัครรีบไปสมัครเลยนะคะทุกคน เพราะ สาม เดือนเนี่ย โปรโมชั่นแบบนี้ Shopify ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ไปสมัครเล่นๆก็ได้นะ สมัคร สาม เดือนลองลองสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาด้วยตัวเอง สาม เดือนอะในราคาเนี้ย ถ้าคุณสนใจที่จะทำ Dropshipping นะคะ Print on Demand นะคะ Digital Product Seller นะคะ หรือจะทำนะคะ หรือจะทำขายสินค้าที่เราผลิตเองหรือซื้อเอามาขาย ถ้าเกิดว่าหลังจาก สาม เดือนไปแล้วนะคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ คุณก็แค่ปิดนะคะ ปิดเว็บไซต์ไปเลยนะคะ คุณก็ไม่ต้องจ่ายรายเดือนต่อไปในราคาที่เป็นราคาปกติของเขานั่นก็คือเดือนละยี่สิบเก้าเหรียญแล้วก็หรือว่าประมาณพันกว่าบาทนะ อันนี้คุณก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่คุณขายได้ล่ะ คุณก็จะได้รู้ไงว่าคุณจะได้มีเวลาเตรียมตัวเจ็บน้อยนะคะ ก็คือลงทุนน้อยนะคะ เพื่อผลตอบแทนที่มากแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องกดดันนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ setting นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เข้ามานะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะหลังบ้านนะคะ เป็นหน้าร้านที่อยู่หลังบ้านนะคะ ที่เราจะ setting สินค้าของเรา setting หน้าร้านของเรานะคะพวก email marketing ต่างๆนะคะ หลังบ้าน Analytics ต่างๆนะคะ หรือจะทำโปรโมชั่นทำ discount ต่างๆ ปรับปรุงทุกอย่างนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ จะอยู่ในหน้านี้นะคะ เราตั้งแต่ที่เราเปิดร้านมาเนี่ยเราก็แค่ได้ในตัวของการ setting การเปิด Account กับ Shopify เฉยๆนะแล้วก็มีหน้าร้านนะเดี๋ยวเราจะต้องมาในเรื่องของการ setting ร้านเพื่อให้ร้านของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะพร้อมสำหรับการขายนะในใน Basic Setting นะคะ Basic Setting จะมีขั้นตอนด้วยกันสี่ขั้นตอนหลักๆนะคะของ Basic Setting นะคะก็คือ หนึ่ง เราจะต้องทำหน้าร้านก็คือหน้าเว็บไซต์นะคะออกแบบหน้าเว็บไซต์เนี่ยให้สวยงามนะคะต่อไปนะคะเราจะต้อง add product นะตัวณตอนนี้เราจะต้องทราบแล้วว่าเราจะขาย product อะไรเราจะขาย product ที่ซื้อมาขายไปนะคะหรือจะขาย product ที่ทำขึ้นมาเองนะคะหรือจะขาย product ที่เป็น drop shipping product ที่เป็น print on demand นะคะหรือจะเป็น product แบบ digital file หรือจะเป็นคอร์สอะไรต่างๆเราต้องทราบแล้วเราถึงจะได้รู้ขั้นตอนการ add product เหล่านี้นะคะเพราะมันมีขั้นตอนการทำที่ต่างกันนั่นเองนะคะอ่ะหลังจากที่เรา add product แล้วเนี่ยเราก็จะมา add อ่ะตัวเราจะมาซื้อโดเมนถ้าใครมีมีแล้วก็ใช้โดเมนที่มีอยู่ได้นะคะหรือถ้าใครไม่มีก็สามารถซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ของ Shopify ได้นะคะตรงนี้นะก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะเป็นรายปีนะคะราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสี่อ่าเหรียญหรือสิบสี่ยูโรแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าคุณไปซื้อที่ไหนบางที่ก็สิบเหรียญเนาะก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะต่อปีนะต่อปีอันนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะเราจ่ายต่อปีเลยนะคะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะหรือว่า หนึ่งพัน ต้นๆหรืออาจจะไม่ถึงแล้วแต่ว่าคุณไปซื้อมาจากที่ไหนนะแต่ถ้าคุณยังไม่มีก็สามารถซื้อผ่าน Shopify ได้เลยนะคะก็ราคาประมาณอ่า หนึ่งพัน เนาะประมาณ หนึ่งพัน พิมพ์คิดว่านะอ่าคิดว่าถ้าตีเป็นเงินไทยประประมาณ หนึ่งพัน ตรงนี้เนี่ยทำไมถึงต้องต้องมีโดเมนนะคะโดเมนเป็นเหมือน address เป็นเหมือนบ้านนะคะว่าจะไปหาเราเนี่ยจะต้องไปหาที่ไหนใช่ไหมแต่ในในของในส่วนของออนไลน์เนี่ย address ก็คือเว็บไซต์นะคะแอปเว็บไซต์ที่เว็บไซต์ที่มี dot com เอ่ย th ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็คือมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าหาเราได้หรือว่าเข้าถึงเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีโดเมนนะคะโดเมนเนี่ยมันเป็นเหมือนชื่อร้านเลยก็ได้นะคะเอาเป็นชื่อร้านแล้ว dot com แบบนี้ก็ได้นะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจำภาพจำตั้งแต่ชื่อร้านชื่อโดเมนทุกอย่างชื่ออีเมลนี้ก็เป็นภาพจำว่าเออนี่คือแบรนด์ของเรานั่นเองนะคะอาจจะฟังไปแล้วดูสับสนนะเดี๋ยวค่อยไปลงมือทำนะคะเป็นขั้นตอนไปก็อันดับที่สามก็คือซื้อโดเมนนะคะแล้วก็ใส่โดเมนของเราลงไปใน Shopify นะคะต่อไปนะคะก็คือข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือ setting payment นะคะแน่นอนอยู่แล้วร้านค้าของเราสวยนะคะเรามี product นะคะและเรามีโดเมนที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงร้านของเราได้ข้อที่สี่พอลูกค้าชอบใจจะซื้อสินค้าของเราเนี่ยเขาจะต้องเอ่อใช้วิธีการซื้อที่หลากหลายแบบนะบางคนก็มีบัตรเครดิตบางคนไม่มีบัตรเครดิตบางคนไม่มีอะไรเลยนะคะหรือบางคนอยากที่จะใช้แบบดิจิตอลแบบอย่างเช่น Apple Pay นะคะหรือ Apple Payment นะคะหรือจะเป็น PayPal หรือจะเป็นอื่นๆอีกมากมายนะเพราะหลายๆประเทศเนี่ย ก็มีการจ่ายตังค์ที่หลากหลายแบบที่ไม่ใช่เป็นเครดิตเดบิตอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ย setting payment ยิ่งมี choice ให้ลูกค้าเลือกมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถชำระได้เร็วขึ้นนะคะ สามารถตัดสินใจชำระได้เร็วขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบางร้านเนี่ย ถ้าเรา setting บางทีเนี่ยเราอาจจะ setting เครดิตเดบิตไม่ได้ แล้วลูกค้าจะต้องจ่ายแค่แบบ PayPal อย่างเงี้ย แล้วลูกค้าไม่มี PayPal อย่างเงี้ย ลูกค้าก็อาจที่จะเลือกที่จะแบบไม่ชำระไม่ซื้อแล้วมันซื้อยากเหลือเกิน ดังนั้นเนี่ยการ setting payment ถ้าเกิดว่าคุณสามารถ setting payment ได้หลายๆ choice เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสดีให้คุณสามารถที่จะลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าคุณได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีหลาย choice ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามันซื้อซื้อซื้อขายกันง่ายนั่นเองนะคะอ่ะเราก็ได้สี่ขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มลงลงมือทำกันเลยค่ะ